เกิดเทียบ
เป่าปีตีคองและกรองศึกรบจะพบคนงามด้วยความแค้นใจจะหมายชิงใจกุสุมา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คิดถึงคนดี กุสุมา
แน่พระเอกเป็นไง เฮ้ รอรอรอ ต้องร้องอย่างนี้
ข้าพเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าจะ
เด็ด
คุณน้ารู้ได้ยังไงครับ
อ้าวไม่รู้ได้ไงไอ้คนเมื่อกี้เด็ดไปเกินการหมดแล้วไง เด็ดไปเยอะเลย
อย่างนี้ผมก็เล่นกันสนุกกันเลยใช่คุณน้า
สนุกเลย
นี่คุณน้ารู้ใช่ไหมว่าตอนจะเด็ดเข้าเมืองแปลคุณน้ามานั่งแปลเหรอครับ
อ้าวก็ใช่ไง
กราบขอบพระคุณมากครับคุณน้า อย่างนี้คุณผู้ชมดูทางบ้านไลฟ์สดสบายหน้าเวทีดูอย่างมีความสุขเพราะว่าดูรู้เรื่อง
แน่
ข้าพเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าจะ
เด็ด
ตอนนี้ข้าพเจ้าจะ
เด็ด
มีคนรักอยู่หนึ่งคนชื่อว่ากูสุแต่ตอนนี้กูสุ
มา มา
จะลงในไข
ลูก
คู่แข่งข้าพเจ้าจะ
เด็ด
ลักพาตัวไปอยู่ในทำไมข้าพเจ้าจะ
ทับ เด็ด
แค้นใจจะเป็น
หนักหนา
เก่ง มันน่าชื่นชมตรงไหนหนักหนาเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าท่านจะแปลได้ดีขนาดนี้ ข้าเนี่ยเก่งเจ้าเยี่ยวปิดเลยตั้งแต่จะเล่นเรื่องนี้ แต่เจ้าก็ไม่ทำให้ข้าผิดหวัง เขาเจ้าจะ
เด็ด
ไม่ช่วยกูสูไอ้ไข
มา ลูก
ไอ้ไข
ลูก
ผ้าคนละกูสูไอ้ข้าเจ้าจะไอ้ข้าเจ้าจะไอ้ไข
มา เด็ด เด็ด ลูก
ไอ้ไขลูกผ้ากูสูไอ้ข้าเจ้าจะไอ้เจ้าจะไอ้เจ้าจะไอ้กูสูไขลูกไขลูกจะ
มา มา เด็ด
จะจะกูสู
มา
ไม่มีพลาดเลย
โอ้โหไม่มีพลาดเลย เก่งมากเลย
อ่า
อย่าให้พลาดนะ
นี่
เราต้องการล่อเสือออกจากปาก
หม้อ
หายชมอยู่ยิกยิก
ทำทำ
ปากอะไร
ทำ
นึกถึงยายแก้มไว้ครับ
ตอนนี้พระเจ้าจะ
เด็ด
ต้องการล่อเสือออกจากปาก
ทำ
ถ้าเกิดข้าพเจ้าไปในนามผมจะ
เด็ด
ไอ้ไข
ลูก
ต้องจำเราได้เป็นแน่แท้เราจะเปลี่ยนจากจะ
เด็ด
เป็นบางชะ
เด้า
คนบ้านป้ามันจะเด้ามันไม่มี
มันจะเด้า
โน่มึงก็เพิ่งไปเล่นลิเกโรงใหญ่มามึงได้เป็นตัวจะเด็ดอะพี่โน่
ไม่ก็ทำท่าผมแปลตามท่า
มันทางหงายอะพี่โน่ที่พี่โน่แปะข้อมือแปะ
มังทางไหนทำอย่างนี้ที่ไหนแล้วมังทางไหนทำมังไหนนี้ หงาย
ไงนะอะไรนะ มันจะหงายทำงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นมังจะอายเอาสิ
ให้ชัดสิ
แล้วก็เป็นไส้เลื่อนด้วยมันจะ
จะได้แปลถูก
ข้าพเจ้าจะไปช่วยกูตู
มา
จากไอ้ไขลูกไปในข้าพจะไอ้ไขลูกต้องจำเราจะได้อย่างแน่นอนเราจะเป็นจะ เป็นมังชะ
ง่าย
โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลย ข้าพเจ้าจะ
เด็ด
จะไปหาแม่นางกูสุ
มา
ถ้าหากว่าเจอไอ้ไข
รู้
ข้าพเจ้าจะ
ฆ่ามัน
โอ้ว่า มันพาตัวตอนแม่กูตู
มา
เอามาขังไว้ใน
ทำ ไปดีแล้ว
งั้นเราจะรออยู่ที่นี่เดี๋ยวข้าจะไปไอ้ไอ้ไขลุงจะไปช่วยกุสุมามันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีแล้วก็ลองดูทีแล้วจะเป็นอะไรไป
ไอตัวนี้ดีหน่อยไม่ค่อยหนักใจเหมือนตัวแรก
ฉากนี้ผ่านไปฉากต่อไปพบกับนางเอก